สหรัฐได้ส่งเจ้า B-1 Lancer จากกองบัญชาการกลาง โดยมีเป้าหมายโจมตีในซีเรียและอิรัก การปฏิบัติการครั้งนี้ก็เพื่อตอบโต้กรณีทหารอเมริกันตายในจอร์แดน โดยโดรนจากกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านหนุนหลังอยู่ มีการถล่มเป้าหมายรวมกว่า 85 จุด B-1 Lancer ถือเป็นกระดูกสันหลังของกองกำลังทิ้งระเบิด โดยโครงการนั้นมีแผนการที่จะสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดให้ได้ความเร็วถึง 2 มัคหรือกว่า 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่ปี 1960 โดยแผนการนี้เป็นการควบรวมโปรเจกต์เครื่องบิน B-58 Hustler เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดลำแรกที่บินด้วยความเร็วถึง 2 มัคและเครื่องบินทิ้งระเบิด Boeing B-52 Stratofortress เป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพบรรทุกหนักและปฏิบัติการระยะไกล โดยโปรเจกต์นี้ตั้งใจจะแทนที่เครื่องบินทิ้งระเบิดทั้งสองลำ จนในปี 1974 เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น B-1A ก็ถูกสร้างเสร็จและเริ่มการทดสอบขึ้นบิน B-1A Lancer ถูกสร้างโดยบริษัท Rockwell International มีขนาดความยาว 45 เมตร 78 เซนติเมตร มีความกว้าง 41 เมตร 67 เซนติเมตร ในช่วงกลางปีก และ 23 เมตร 84 เซนติเมตร เมื่อพับปีก สูง 10 เมตร 36 เซนติเมตร บรรจุน้ำมัน 112,634 ลิตร น้ำหนักเมื่อบรรทุกอาวุธ 176,450 กิโลกรัม น้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 179,170 กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ต General Electric F101 GE 100 4 ตัว ทำความเร็วสูงสุด 2.2 มัคหรือ 2,716 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความสูงระดับ 15,240 เมตร สามารถทำเพดานบินได้สูงสุด 18,900 เมตร ใช้เจ้าหน้าที่ 3 คน คือ 1. นักบิน 2. นักบินเจ้าหน้าที่ระบบ และ 3. เจ้าหน้าที่ระบบป้องกัน มีมูลค่าต่อลำสูงถึง 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 2,488 ล้านบาทในปี 1974 แต่ด้วยราคาในโครงการพัฒนาวิจัยสูงมาก และปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งในตอนนั้นคือ อัตราเงินเฟ้อทำให้โครงการ B1 ถูกยกเลิกไปในปี 1977 ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆ แล้วในช่วงเวลานั้น สหรัฐมีแผนที่จะสร้างสิ่งที่เหนือกว่าจินตนาการของคนในปี 1960 ทำให้โครงการถูกยุติลงในปี 1977 โครงการ B1 Lancer เกิดขึ้นมาได้อีกครั้ง อันเนื่องมาจากความล่าช้าของโครงการ Northrop Grumman B-2 Spirit ที่เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนลำแรก และในท้ายที่สุดโครงการ B-1 Lancer ได้มีการริเริ่มอีกครั้งในปี 1981 จากการศึกษาวิจัยมาอย่างยาวนาน Rockwell International ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Boeing ชนะการประกวดการออกแบบสำหรับสิ่งที่เรียกว่า B-1A การพัฒนาและปรับเปลี่ยนจาก B-1A Lancer สู่ B-1B Lancer ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงโดยลดความเร็วสูงสุดจาก 2.2 มัคเหลือเพียง 1.25 มัคหรือ 1,543 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูงในชั้นบรรยากาศ และ 0.96 มัคหรือ 1,185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับต่ำสุดในการบิน โดยมีการเพิ่มเติมในส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างกว้างขวาง และอัปเกรดโครงเครื่องบิน เพื่อบรรทุกเชื้อเพลิงและอาวุธได้มากขึ้นกว่ารุ่นต้นแบบจนได้รับการขนานนามในปี 1985 มีชื่อว่า B-1B Lancer รุ่นใช้งานจริง ซึ่งมีการส่งมอบเข้าประจำการกองทัพอากาศเชิงยุทธศาสตร์สหรัฐอเมริกา ในฐานะกระดูกสันหลังของกองกำลังทิ้งระเบิด และยังมีฐานะที่เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในปีถัดมาอีกด้วย ซึ่งภายในปี 1988 มีการส่งมอบเครื่องบินทั้งหมด 100 ลำด้วยการรื้อถอน SAC และมอบหมายใหม่ให้กับกองบัญชาการรบทางอากาศในปี 1992 B-1B จึงถูกดัดแปลงให้มีบทบาทในการวางระเบิดแบบธรรมดา ภารกิจแรกของเจ้า B-1B นั้นมีชื่อว่า Desert Fox ในปี 1998 หรือการปฏิบัติการทิ้งระเบิดในสงครามอิรัก การปรับเปลี่ยนสัดส่วน B-1B มีขนาดความยาว 44 เมตร 50 เซนติเมตร ซึ่งมีความยาวสั้นกว่ารุ่นเก่า 1 เมตร 28 เซนติเมตร กว้าง 41 เมตร 80 เซนติเมตร เมื่อกางปีก และ 24 เมตร 10 เซนติเมตร เมื่อพับปีก สูง 10 เมตร 40 เซนติเมตร เครื่องบินมีน้ำหนัก 86,183 กิโลกรัม บรรจุน้ำมัน 120,326 ลิตร สามารถโหลดของภายในได้ 34,019 กิโลกรัม ใช้เจ้าหน้าที่ 4 คน คือผู้บัญชาการอากาศยาน นักบิน และเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธ 2 นาย ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ต General Electric F101 GE 102 4 ตัว โดยภารกิจจิ้งจอกทะเลทรายในอิรักทำให้เจ้า B-1B เป็นที่ประจักษ์ถึงประสิทธิภาพของมัน แน่นอนว่ามีรุ่งก็ต้องมีวันดับ โดยกองทัพสหรัฐนั้นมีแผนที่จะให้เจ้า Northrop Grumman B-21 Raider จะเริ่มแทนที่ B-1B หลังปี 2025 ซึ่ง B-1 ทั้งหมดนั้นมีแผนที่จะเลิกใช้งานภายในปี 2036 ปัจจุบันมีการสร้าง B-1B Lancer ทั้งหมด 104 ลำ และน่าจะไม่มีการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นนี้ขึ้นมาอีก นับว่าปิดตำนานเจ้า Rockwell B-1B Lancer ในรายการผลิต ซึ่งคลิปหน้าเราจะพาไปดูเจ้า Northrop Grumman B-21 Raider เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนลำแรกว่ามีประสิทธิภาพมากขนาดไหน เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ